เคยได้ยินตำนานพระกินเด็กไหมครับ นี่คือตำนานของพระพุทธรูปในวัดเขายี่สารนะครับ เป็นวัดแห่งเดียวที่ตั้งอยู่บนเขาของจังหวัดสมุทรสงคราม
ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องเล่าที่โอ้เขาเล่าขานต่อๆกันมา แล้วก็จริงๆมันมีหลายทฤษฎีนะครับของเรื่องเล่านี้ว่ามันมาจากไหนอะ
เรื่องเล่ามีอยู่ว่าในอดีตครับมีเด็กคนหนึ่งเดินเล่นอยู่บริเวณวัดตามลำพัง จากนั้นเนี่ยก็มีเสียงกรีดร้องดังขึ้นมาครับ พระภิกษุในวัดเนี่ยได้ยินเสียงก็รีบออกมาดู แต่กลับพบว่าเด็กหายไปแล้วครับ เหลือเพียงเสื้อผ้าทิ้งเอาไว้ และเมื่อมีคนเข้าไปดูภายในอุโบสถเนี่ยก็พบว่าบนพระพุทธรูปครับมีรอยสีแดงตรงริมฝีปาก คล้ายกับสีของเลือด คนก็เลยทักกันว่าพระได้กินเด็กเข้าไปแล้วครับ ซึ่งเขาก็ว่ากันว่านะครับเคยมีคนเนี่ยมาเอาตะปูนะครับมาตอกปิดปากพระพุทธรูปเอาไว้ด้วยนะ แต่ตอนนี้ก็ไม่พบร่องรอยของตะปูแต่อย่างใดนะครับ และจากเรื่องที่เราเล่ามาเนี่ยนะครับหลายคนรวมถึงผมเองเนี่ยก็สงสัยเหมือนกันว่าเออในเมื่อพระพุทธรูปครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วจะไปทำร้ายคนได้ยังไงใช่ไหมมันก็เลยมีคนบอกว่าหรือว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยครับไม่ใช่พระที่กินเด็กจริงๆหรอก แต่อาจเป็นพวกผู้ใช้มนต์ดำหรือว่าสิ่งชั่วร้ายครับแฝงตัวมาในคราบพระเพื่อหลอกลวงและพรากชีวิตผู้คน หรือเขาก็บอกกันว่าอาจจะเป็นไปได้ว่านี่เป็นแค่กุศโลบายของผู้ใหญ่ครับที่เอาไว้หลอกไม่ให้เด็กๆเนี่ยขึ้นมาเล่นบนเขานี้โดยลำพัง เพราะว่าในสมัยก่อนครับมีงูเยอะแล้วก็อันตรายด้วยครับรวมถึงที่ปากของท่านมีสีแดงนะครับก็เพราะว่ามีคนเอาสีมาแต้มนั่นเองฮะซึ่งเหตุผลนี้ครับก็ดูเป็นไปได้มากที่สุดนะครับก็อย่างที่พี่ที่เขาเป็นคนดูแลวัดก็บอกกับเราเหมือนกันนะว่ามันเป็นเหตุผลนี้เนี่ยแหละ
เออก็เป็นพระกินเด็กไง
แล้วมันจริงไหม
ไม่จริงครับเป็นกุศโลบายหลอกเด็กเพราะสมัยก่อนแถวเนี้ยงูมันเยอะไงมีเยอะมากเดินไปหน่อยเยอะก็จะเหยียบมาแล้วสมัยก่อนเยอะ
อืม
แล้วทุกคนล่ะครับคิดว่าจริง ๆ แล้วเรื่องนี้มีเหตุผลอะไรจริงหรือไม่จริงลองคอมเมนต์บอกเราหน่อย